ตอนนี้บรรยากาศตอนเช้านะครับ เราจะออกเดินทางกัน ตอนนี้ประมาณสักตี 5:30ครับผม อากาศยังมืดอยู่เลย ก็เดี๋ยวเราจะไปจุดแรกนะครับ วิ่งจาก ที่พักนะฮะไปที่ จุดชาร์จจุดแรกที่จังหวัดนครพนมนะฮะ เดี๋ยว ไปดูทางกันว่ามีน้ำมีอะไรไหมครับ
ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 5:27 น.นะครับ เราจะออกเดินทางกัน ไปจังหวัดนครพนมนะฮะทริปนี้อยู่ประมาณสัก 700-800 โล เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เราจะใช้ ไฟ ในการชาร์จกี่ครั้ง หยุด พัก กี่รอบแล้วก็ ใช้เวลาเดินทางประมาณกี่ชั่วโมงนะครับ โอเค วันนี้เรา วิ่งไป 5,518 กิโลนะฮะตามเลขไมล์ ก็เดี๋ยวลองดูนะฮะว่าใช้ เวลาแล้วก็ระยะทางเท่าไหร่นะครับแล้วเรา มีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างวันนี้ก็จะเป็นทริปเดินทางไกลนิดนึงนะฮะ ก็เดี๋ยวเก็บบรรยากาศมาฝากกันนะครับ โอเคครับมาถึง
แบตเตอรี่เหลือน้อยโปรดชาร์จให้ทันเวลา
จุด แวะจุดแรกแล้วนะครับประมาณ 8:50 นะครับแบตเตอรี่เหลือ 10% นะครับ คือวิ่งออกมาเนี่ยระยะทางประมาณไม่ถึง300โลเนาะ ตอนนี้ ไฟที่ ตัวเลขที่หน้าปัดบอกว่าวิ่งได้35กิโลแปลว่าจะวิ่งได้อยู่ประมาณแค่300เอง300กิโลนะต้องวางแผนให้ดีเนาะ ไม่งั้นจะไม่ทันนะฮะหาการที่ชาร์จสำรอง แล้วก็วางแผนกันดีๆนะครับอันนี้เป็นจุดชาร์จแรก เป็นจุดของปตท.นะฮะอันนี้เป็นของ EV Station นะครับผมนี่เดี๋ยวเราไปชาร์จกันเลยโอเคครับ มานั่งพักทานข้าวกันที่ร้าน KFC นะครับ หลังจากที่เรารอชาร์จ แบตรถไปด้วย นี่ก็เป็นบรรยากาศในร้านนะครับของ KFC สาขานี้ โอเคครับ เดี๋ยวเราชาร์จเสร็จแล้วจะไปต่อแล้วนะครับ โอเคครับ นี่เราชาร์จเสร็จแล้วนะครับ ก็ได้มา 91% นะครับ ตอนนี้ก็ 10 โมงแล้ว เดี๋ยวเราจะออกเดินทางต่อนะครับ ไปที่กาฬสินธุ์นะครับ เป็นจุดชาร์จจุดที่ 2 นะครับ เดี๋ยวเราติดตามกันไปดูในคลิปเลยนะครับ นี่ ดูทริปก่อนนะฮะ เราวิ่งมาแล้ว อ้าว ไม่ได้ล็อกทริป โทษที ไม่ได้ล็อกทริป ไอเด็กโง่ โอเคครับ เราก็มาถึงจุดชาร์จจุดที่ 2 แล้วนะครับ เป็นปตท. Station นะครับ ยางตลาด ตอนนี้อยู่ที่ตัวเมืองกาฬสินธุ์นะครับ โอเค เดี๋ยว เปอร์เซ็นต์เหลือ น้อยมากนะฮะ ตอนนี้เหลืออยู่ที่ 4% นะครับ ก็ เดี๋ยวเราไปชาร์จกันเลยนะครับ โอเคครับ นี่นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ ตู้ชาร์จของ EA นะครับ เราใช้บริการ EA ตลอดเส้นทางนะครับวันนี้ทริปนี้ วันนี้ก็ชาร์จได้ประมาณใช้เวลาประมาณชั่วโมงนึงครับ เนาะ โอเคครับ เดี๋ยวชาร์จเสร็จเรามา ดูกันอีกทีนะครับ ว่าค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ ใช้เวลาชาร์จประมาณเท่าไหร่ โอเคครับ ครับก็ได้เดินทางมาถึงที่พักนะครับ สรุปคือชาร์จไป 2 รอบนะครับ เหลือแบตอยู่ที่ 40 กว่าเปอร์เซ็นต์ เนาะ ตอนนี้อยู่ที่สกลนครนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางต่อไปที่นครพนม นะฮะ แล้ว น่าจะถึงที่ จุดหมาย โดยการชาร์จ 2 ครั้งนะครับ ก็ คิดว่าน่าจะไม่มีปัญหาอะไร นะครับ ก็ถือว่าเดินทาง คือชาร์จเต็มมาจากที่บ้าน 1 รอบ แล้วก็คือ 100% นะครับ จากที่บ้านเลย ก่อนออกเดินทางมา 100% แล้วก็มาที่ ตัวเมืองโคราช 1 รอบนะฮะ ชาร์จ 1 รอบ ที่ประมาณ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มาจบที่ กาฬสินธุ์นะครับ ชาร์จอีก 1 รอบก็ประมาณ 96% แล้วก็เดินทางมาถึงที่สกลนครนะครับ แบตเหลือที่ประมาณ 40 กว่าเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเดินทางต่อ แล้วก็เดี๋ยวผมจะ สรุปทริปให้อีกฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้คลิปขามานะฮะ เดี๋ยวขากลับจะทำอีกคลิปหนึ่ง โอเคครับ จากที่ ได้ ทำคลิปไปนะครับ จะสรุปได้ว่า ได้เดินทางจาก ตัว ที่พักนะครับ จากที่พักไปถึงจุดหมายก็คือจังหวัดนครพนมเนี่ย ใช้ ระยะทางประมาณ 700 กว่ากิโลเมตรนะครับ ก็ทำการชาร์จต้องสรุปว่าชาร์จจากที่บ้าน 100% ไป 1 ครั้งนะครับ แล้วก็ชาร์จระหว่างเดินทางอีก 2 ครั้งนะครับ ก็ไปถึงที่หมาย พอดิบพอดีนะฮะ เหลือไฟอยู่นิดหน่อยนะครับ ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ ก็จะเห็นได้ว่า ถ้าหารออกเป็น3ช่วงเนาะ ก็จะได้ประมาณสัก 250 กิโลเมตรโดยประมาณ นะครับ เท่ากับว่า สรุปได้ว่าการเดินทางระยะไกลเนี่ย ต้องบอกว่า ต้องเผื่อนะครับ เราจะวิ่งเต็มๆจากที่ทาง ระบบของรถเองเนี่ย ประมาณไว้ไม่ได้เลย เพราะว่าประมาณไว้ที่เราเต็ม100เนี่ยประมาณไว้360โทษทีนะ360 กิโลเมตร ต่อการชาร์จ 1 ครั้งก็คือ 100% แต่วิ่งจริงๆได้ประมาณ 300 นะฮะ มันจะหายไปอยู่ประมาณ 60 กิโลเมตรก็ถึงต้องบอกว่าประมาณสัก 5-10% นะครับ ของระยะทางจริงๆ ก็ ต้องบอกว่าการใช้ ความเร็วนะครับก็มีส่วนในการ เขาเรียกว่าในการ ใช้ไฟของรถนะครับ หรือใช้ระบบ Adaptive Cruise Control ก็เช่นเดียวกัน เพราะว่าการใช้ Adaptive Cruise Control นะครับในการขับรถระยะไกลเนี่ยถือว่าเป็นการ ช่วย เขาเรียกว่าช่วย ผ่อนภาระ ทางการเหยียบคันเร่งเหยียบเบรกได้นะครับแต่ การ regen ไฟเนี่ยโดยการใช้ KERS 3หรือว่า KERS อะไรก็แล้วแต่จะไม่ gen ไฟเข้าเลย จะทำให้เขาเรียกว่า เปลืองพลังงานเพิ่มมากขึ้น นะครับ ก็สรุปได้ว่าทริปนี้ นะครับขาไป700กว่ากิโลเนี่ย ต้องวางแผน ดีๆนะครับ ไม่ให้วิ่งเกิน300ถ้าเกิน300เนี่ยโอกาสที่ไฟจะหมด ก่อนถึงจุดชาร์จเนี่ย สูงนะครับ โอเคครับก็ ท้ายคลิปนี้ก็ ถ้าเป็นประโยชน์ก็รบกวนเพื่อนๆ กดไลค์นะครับกดแชร์ ให้เพื่อนๆสมาชิกคนอื่น แล้วก็ กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่รับชมและรับฟัง ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับจะมีอะไรมาฝากเพื่อนๆก็ ฝากกดติดตามแล้วกันกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการแจ้งเตือนนะครับโอเคครับแค่นี้นะครับสวัสดีครับ